โอ้ยมันเหี้ยอะไรมึงเนี่ยฮะ ทำไมแต่มึงต้องตับ ด่างาพ่อ ฮะ ไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้สัตว์ พ่อมึงดิสัตว์ ไอ้เหี้ย มึงโคตรไอ้เหี้ย ที่กูเห็นเบ็ดเนี่ยแล้วกูต้องทำไม่ได้ที่มึงตับเนี่ย สัตว์ กูไปปิดโหมดตั้งค่าได้ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยเออ สัตว์ ไอ้ เหี้ย พ่อมันตายไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยอ้าพ่อมึง อ้าทำไม เนี่ยมันตัดอะเพื่อนๆนะ สัตว์นี่นี่เด็ โอ้ขี้วัวเดียไอ้เหี้ย พ่อมันตายอ่ะ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพ่อมึงตายไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเออพ่อมึงตาย ตายแน่ตาย ตาย ตาย เลี้ยงพ่อมึงตายตายนะ ไอ้เหี้ย ผีตาดูบ่ไอ้สัตว์ เหี้ยพ่อมันตายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย กูซื้ออาร์มี่ไอ้สัตว์ขี้เตะ แล้วพ่อมันตายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย เนี่ยแล้วกูต้องสู้นาชิบหายอ่ะ
โอเคตั้งแต่
โอเค
ตัวเอง
ไอ้เหี้ย พ่อมันตายแน่ กูเป็นแบบเนี้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยพ่อมึงอะตายอะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย พ่อมึงอะตายไอ้เหี้ยสัตว์ โอ้ โอ้ยร้องหาพ่อ แน่
ต้องบอกในอย่าเพิ่ง
ร้อง
อย่าเพิ่งงงง่าย
พ่อมึง ร้องหาพ่อมึงเหรอ
เหนื่อย
พ่อมึง ตาย ไอ้ พ่อ ตาย พ่อมึง โอ้ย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 
Oh my man.
ไอ้ ไอ้ โอ้ ไอ้สัส พ่อมึงตายตายตาย ไอ้ ยาพ่อมึง มึงตายไอ้สัส ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัสเอ้ยพ่อมึง ตายตาย ตาย ตายสัส งูสิงโตพ่อมึงดีสัสเฮ้ย ไอ้สัส พ่อมึงตา
โอ้
ย ตายไอ้ห่า โอ้ พ่อมึง ไอ้ ไอ้เหี้ย พ่อมึงตาย ไอ้เหี้ยไอ้สัสพ่อมึง ไอ้เหี้ย อะไรวะ กูโมโห มิสเตอร์ไอ้สัสโอ้ย ไอ้เหี้ยมึงเป็นบ้า ไอ้สัสมึงเป็นบ้าอะไรของมึงวะ มึงเป็นบ้าอะไรมึง ไม่บ้าอะไรมึงวะ ไอ้เหี้ยมึงเป็นบ้าอะไรของมึงวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย อ่ะ อ้าว เออซื้อขายค้าขายฟรีครับผม เหี้ยอะไรของมันวะ